สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะกิจกรรมใหม่วันนี้นะฮะเดี๋ยวจะเริ่มตอน 10 โมงนะครับตอนนี้ผมอัดอยู่ตอน 9 โมงนะฮะเมื่อวานลืมทำคลิปมัวแต่ตีบอสนะ วันนี้ก็อาจจะพาตีบอสด้วยนะครับใคร ที่ติดตามช่องอยู่นะฮะเดี๋ยวพาตีนะครับเจ้าโปเกมอนกำแพง นะครับ กิจกรรมนะฮะอัลตร้าสเปซพิศวงจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะ23 พฤษภา 10 โมงไปถึง 28 พฤษภาเลย นะครับโปเกมอนตัวใหม่นะฮะอาโกโยงนะฮะนี่ไอตัว โปเกมอนเข็มพิษเนี่ยนะครับ เรามาจากเบเวนอมนะพัฒนาร่างมาจากเบเวนอมนะครับ ใช้ลูกอม200 เม็ด นะฮะ แล้ว ต้องพาไปจับมังกร20 ตัวด้วยนะครับก็คือง่ายๆก็คือถ้าเราอยากจะพัฒนาร่างเบเวนอมนะครับ เป็นอาโกโยงนะครับคุณต้องมีลูกอมก่อนนะลูกอม200 เม็ดก่อนนะครับแล้วก็ เอาเบเวนอมเป็น buddy นะครับไป จับโปเกมอนมังกร20 ตัวนะครับก็คือเอาเบเวนอมมาเป็น buddy แล้วก็ไปหาจับโปเกมอนมังกร20 ตัว แล้วพอลูกอมกับ จับโปเกมอนมังกร20 ตัวครบแล้วก็ถึงจะพัฒนาร่างได้นะครับอ่ะเป็นประมาณนี้ นะฮะอย่างแรกต้องมีลูกอมก่อน200 เม็ดนะแล้วค่อยพา เบเวนอมเป็น คู่หูนะไปจับมังกร นะ แล้วโปเกมอนตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือซุกกะด้งนะฮะกับซูเดซูเดะนะครับ ก็บ้านเราจะได้ซูเดซูเดะนะครับส่วนอีกฟากหนึ่งของโลกจะได้ซุกกะด้งนะครับ โบนัสกิจกรรมนะครับถ้าเราตีบอสอันตราบีดชนะนะฮะจะได้ XP 2 เท่านะครับ มาดูตัวที่เราจะเผชิญหน้าในธรรมชาติกันบ้าง นะครับ ตัวที่จะเกิดในธรรมชาติก็คือเกิดทั่วไปตามพื้นนี่แหละนะครับ ก็จะมีอาโบ นะฮะหรือว่าอีกาดอีคาน นะฮะ อาบอกอาบอก อาโบอาบอกนะ อาโบนะตัวนี้ก็เก็บหา shiny แล้วกัน ซูแบทครับตัวนี้ร่าง2ร่าง3ใช้ PVP ดีมากนะฮะ แล้วก็เทนทาคูหรือว่าเมโนคุราเกะนะฮะร่าง2ใช้ PVP ได้นะครับ แล้วมีโดกาสนะฮะหา shiny ละกันสกังฟูร่าง2ใช้ PVP นะฮะ นะฮะ เอ๊ะหรือว่าร่างหนึ่งวะผมก๊อปปี้มาวางนะ นะเอาว่าไป ร่างสองนั่นแหละนะครับไอ้สตันอะไรสักอย่างหนึ่งอะร่างสองเขาใช้ PVP ได้นะครับ เลื่อนลงมา คล็อกกังนะครับ ไม่ใช่คล็อก กูเรกกูนะฮะร่างสองใช้ PVP ได้นะครับ ทับบิสก็หาชัยนี่นะครับ คูซูโม่ นะฮะ ร่างแรกเนี่ยใช้ลงหลีก500ได้นะไอ้มังกรพิษเนี่ยนะฮะร่าง2ใช้ PVP ได้นะครับก็เนี่ย มันจะมีมังกรโผล่มา1ตัวนะครับก็คือตัวนี้คูซูโม่ ก็ เอาอะไรนะไอ้นี่เอาตัวนี้ นี่ฮะ ไอ้ เบเวนอม หาจับคูซูโม20ตัวหรือว่าดาตินี่ก็ได้นะครับ เจ้าคูซูโมร่างแรกกับร่าง2ใช้ PVP ได้นะร่างแรกลงหลีก500นะฮะฮิโดฮิเดะตัวนี้ใช้ PVP เลยนะครับ แล้วก็ดาตินี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ รู้อยู่แล้วนะฮะร่าง2ก็ใช้ PVP ร่าง3ก็โอ้โหตีบอสตียิม PVP ก็ work หมดนะครับดาตินี่หรือว่ามินิริวนะครับ มาดูตีบอสกันบ้างนะครับ บอส1ดาวนะฮะจะมีอูป้าตัวนี้ใช้ PVP นะร่าง2นะครับแล้วก็ฮาริเซนหรือว่าฮิซุยควาฟิตนะครับ ใช้ PVP ได้นะครับ แล้วก็สเนเซลร่างฮิซุยนะครับ อันนี้ผมน่าจะลืมใส่ชื่อภาษาไทยนะ ร่าง2ใช้ PVP ได้นะ ทักซึเบนะฮะ อันนี้ก็หา candy ไว้ละกันนะฮะกลายร่างแล้วก็ รอพัฒนาร่างเป็น mega นะ ไดโน่นะฮะ โมโนสึนะฮะร่าง2ใช้ PVP ร่าง3ใช้ตีบอสนะครับ บอส3ดาวครับ โอ้นะบอส3ดาวมีกาลาเลียนวีซิ่งครับอันวันที่นี่ผิดนะผมลืมลบออกนะครับ ตัวนี้ใช้ PVP ได้นะครับทีมแก้นหา shiny บาคูคาเมสก็จริงๆลง PVP ก็พอไหวแหละครับแต่ว่าอ่อนไปหน่อยนะฮะก็ไม่แนะนำนะ มีตัวเดียวที่น่าเก็บก็เนี่ยกาลเลียนวีซิ่งใช้ PVP ได้นะครับ ตีบอส5ดาวนะฮะของเราจะเจอกับ ซูเดซูเดะ โปเกมอนกำแพงหินนะครับ ส่วนอีกฟากโลกอีกโลกหนึ่งเขาจะเจอซุกกระด้งนะครับซุกกระด้งนะฮะ สุกะด้ง บ้านเราเจอกำแพงหินก็ไปหาตีกับเพื่อนๆนะฮะ ต่างประเทศเอาเมกาพีเจียดครับเป็นบอสเมกาที่จะใช้ตีในวันนี้นะฮะ ก็ร่าง3เขา PVP ดีอยู่นะร่าง3 PVP ดีอยู่นะ เมกาพีเจียดเนี่ยนะครับ แล้วก็การเผชิญหน้ากับงานวิจัยภาคสนามครับงานวิจัยภาคสนามก็หมุนเสาแล้วได้ quest เนาะ ก็มีนิโดรันตัวผู้ตัวเมียนะฮะตัวนี้จริงๆทั้ง3ร่างนะตัวนี้นะ ใช้ PVP ได้ร่างแรกลงลีก500ร่าง2ลงลีก 1,500 นะฮะ ร่าง3ก็ลงลีก 1,500 กับ 2,500 ได้นะครับนิโดรันตัวเมียนะฮะส่วนตัวผู้ร่าง3ลง PVP ลีก 1,500 ได้อยู่นะครับ นี่ก็ข้ามไปหาใช้นี่นะฮะส่วนตัวนี้ก็ลง PVP ได้ กุมมี่นะฮะมังกรเหลวนี่ อ่ะ กับจาโมโอนะจาราโค นะฮะทั้ง2ตัวนะร่าง3ใช้ PVP ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาบอก quest อีกทีหนึ่งนะครับตอนท้ายแล้วกันนะครับ งานวิจัยสุดพิศวงนะฮะก็จะมีงานวิจัยที่เป็นงานวิจัยพิเศษนะ จะได้รับในวันเสาร์ที่1นู่นนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยจำกัดเวลาแบบเสียเงินงานวิจัยจำกัดเวลาแบบเสียเงินก็คือซื้อเอานั่นแหละนะครับ รู้สึกจะขายแล้ว ในราคายังนะของผมยังก็น่าจะเท่าไหร่3 5 15 150ก็ประมาณเท่าไหร่99 บาทเพื่อผมไม่แน่ใจนะกี่บาทก็ไม่รู้นะ เอ้ย ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน60 บาทอะไรก็ว่าไปนะก็จะได้บัตรตีบอส4ใบไข่นะ1อัน แล้วก็ได้เผชิญหน้ากับฮิโดอิเดะนะครับแล้วก็ได้ไอเทมปีกอาโกโยงนี่ปีกแบบนี้โอ้เท่ว่ะปีกอาโกโยงเท่เว้ยใครอยากได้ปีกก็ซื้อเอาละกันนะครับแต่ว่าต้องทำให้เสร็จภายใน28นะ แล้วก็กล่องตีบอสมีขายแล้วคำท้าทายนักสะสมก็จะมาเดี๋ยวผมจะมาบอกนะตอนท้ายคลิป นะฮะ เดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ไอเทมอวตารใหม่เหรอโคตรเท่เลยว่ะเสื้อแต่ผมก็ไม่เคยซื้อนะ แจ็คเก็ตอาโกโยงกับกางเกงอาโกโยงนะครับ แล้วก็มีงานโชว์ตัวเสาโปเกสต็อปนะ อ่ะว่ากันไปครับคลิปแรกก่อนนะครับคลิปแรกก่อนนะครับเอาตามนี้ก่อนนะฮะหาโปเกมอนนะฮะที่สำคัญก็คือตัวนี้ ใครอยากได้อาโกโยงก็ต้องวิวัฒนาการเบเวนอมนะฮะโดยใช้ลูกอม200 เม็ดนะครับแล้วก็ต้อง เอาไปเป็น buddy แล้วก็จับโปเกมอนธาตุมังกร20ตัวด้วยนะครับถึงจะพัฒนาร่างได้นะ คือหลักการในการพัฒนาร่างเนี่ยอันแรกต้องมีลูกอมก่อนนะไม่ว่าตัวไหนนะฮะยกเว้นบางตัวมันอาจจะไม่ได้ใช้ลูกอมนะครับ หลักการแรกคือคุณต้องมีลูกอมแล้วก็มาดูว่ามันมี quest อะไรให้ทำต่อนะฮะถึงจะพัฒนาร่างได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีคลิปหนึ่งจะทำเกี่ยวกับ quest คำท้าทายนักสะสมก็ช่วยติดตามกันด้วยละกัน นะครับผมวันนี้นะเริ่มวันนี้นะเริ่มวันนี้ นะฮะตัวไหนใช้ทำอะไรผมมีบอกแล้วนะครับก็ช่วยดูกันในคลิปละกัน นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ